นกกวัก นกกวักหากิน ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปให้ยายนะ Matza kl นกแก้วตัว love love วันนี้ไม่เอาไอ้หนูแก้วมา มันมันหยุดกลัวคนเยอะ แต่ลมดีมากเลย มันดูยายนั่ง ขาอยู่ในนี้ ปลอดภัย บางทีมัวแต่จ้องข้างบนไม่ได้ดูข้างล่างเผื่องูเงอมันเลย <laughs> มันชอบเลื้อยผ่านขา มัวแต่จ้องนก เห็นไหม ขอบคุณมากเลยจ้า พุทธรักษา สีเหลือง แหนแดงเริ่มเยอะแล้ว นิ้วยายเป็นอะไร มันเนี่ย โดนอะไรเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยจ้า Matza kl เดี๋ยวจะเสียคอนเซ็ปต์หมวกอยู่นี่จ้ะ หมวกยายอยู่นี่ อืม หมวกอยู่นี่ หัวปี หัวปีก็ยัง ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวดูที่ว่าจะมีลูกไหม ดัง คำอธิษฐาน เห็นป่ะ เห็นอันนั้นป่ะ โน้น น้องก็เริ่มแทงเห็นป่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา <coughs> ตัด กล้วย ตัดอันนี้ เป็นปุ๋ย จะตัดหรือจะไม่ทำอะไรเลย ว้าว ไม่อยากเชื่อเลย นี่อะไรเนี่ย นี่ต้นอะไร ช่วยกันดูหน่อย เห็นไหม นกมันพามะระขี้นกมาให้หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ มะเขือ มะเขือพวงหรือเปล่า มาลุ้นกันนะจ๊ะ มาลุ้นกันเห็นไหม คนเราเนี่ย ให้อาหารนกมันต้องมีอะไรแปลกๆ โอ้ยโชคดีจังเลย หาไม้มากั้นไม่งั้นเหยียบ เมื่อวานก็เหยียบ เหยียบซะ เดี๋ยวหาไม้มาปัก มองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยยาย ว้าวว้าวว้าวดีใจจังเลย อ่ะ ปักไว้ก่อน เฮ้ย ไม่ต้องไปสรรหาเลย โรยอาหารนกเดี๋ยวไปเอามาโรยก่อน กล้วยแทงหน่ออีกแล้ว ขึ้นแน่ๆ เอ๊ะ มะละกอไหมเนี่ย อันนี้เอามาปลูก แต่อันเนี้ยนกมันเอามาแน่เลย มาขี้ไว้เนี่ย เฮ้อ ดีจริงๆเลย คอยสำรวจ นี่ต้นก้ามปู ก้ามปูหลุด ได้ทำอะไรมั่งมาเดินดู สมุนไพรทั้งนั้นนะเนี่ย ไม่ใช่หญ้านะเนี่ย โรคใต้ใบ ปลอดสารปลอดเยี่ยวหมา แต่ไม่ปลอดคน เดี๋ยววันนี้จะมา ทำการในเม็ดที่ฝังไว้เมื่อวานเนี่ยเม็ดอะไรนี่นี่ มาอัญชันสีขาวหายาก นี่ สวยๆเลยนู่นอีกดอกนึง ต้มไว้ถ้วยนึงวันละแก้วพออย่ากินเยอะ เด็ดมันออก ปลูกแบบยายปลูกแบบขี้เกียจ ปลูกแบบไม่มีคนไม่มีกำลัง เจ็ดนาทีแล้ว ดูดิเมื่อวานดูดิดูนี่มาขโมย ดูดิจะให้นกเกาะ มาหักเก่งคนเรา ทะลึ่งแล้วจ้านี่ ทะลึ่งแล้ว กินยอดสองยอดก็โอเคแล้วเนี่ยได้ทะลึ่งแล้ว บุ้ง ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ จบไปด้วยคลิปดอกมะลิหอมๆในสวน